ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ สวัสดีกับช่องอ้ายทอง ออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ มารีวิว กระสือ อุ้ย อ๋อ กระสือหรือตะกร้อ ตะข่ายนะครับ นี่12 เซนนะครับ12 เซน12 เซน เล่นปลาใหญ่นะครับ ดูที่ว่าเหยื่อวันนี้ก็มีไม่มีอะไรมากมายครับมีเหยื่อ มีลำ แล้วก็ มีขนมปัง แต่ ใส่กล้วยด้วยนะครับกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ ว่าขนาดคนยังชอบหวานเลย ปลาก็คงจะชอบหวานครับวันนี้มาตะข่าย ปลาทับทิมนะครับมาลองปลาทับทิมตะข่ายเบอร์12นี้ผสมกล้วยแล้วนะครับ ถ้าปลาไม่กลัวเบาหวานมันก็คงจะมากินนะครับ ถ้ามันกินแล้วมันก็คงจะมีทั้งความดันและเบาหวานแล้วครับ คนยังชอบกินหวานแล้วปลามันจะไม่ชอบกินหวานเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ นี่ครับใส่แล้วครับ ดูที่ว่าตะกร้อหรือกระสือเนี่ยครับจะได้ปลาไหม มีเหยื่อมีสูตรเด็ดก็มีกล้วยน้ำว้าผสมนะครับ กล้วยน้ำว้าสุก หอมเลยครับ รับรอง ทับทิมเป็นเบาหวานแน่ รอดูนะครับว่า จะได้ผลไหม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3:45นะครับ 3 โมงเย็นนะครับ เลิกงานมา ก็เลยมาลองตกอีกเล่นนะครับ รอติดตามชมนะครับ ว้าว ขี้ควายเต็มๆเลยครับ <laughs> เหยียบขี้วัว เต็มตีนเลย โทษครับเต็มเท้าเลย รอก่อนนะครับว่า จะได้ไหม ตะกร้อตะข่ายเบอร์12นะครับ เบอร์12 12 เซนก็เล่นปลาใหญ่อย่างเดียว ต้องรอดูว่าจะได้ไหม รอติดตามชมนะครับ ดึงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า ติดอยู่หรือเปล่าเอาอยู่ครับอยู่ ครับอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ทับทิมเป็นเบาหวานแน่เลย มาแล้วครับ นี่ครับได้แล้ว ตัวหนึ่ง เป็นเบาหวานแล้ว แสดงว่าชอบเป็นเบาหวาน ตายแล้วติดตรงนี้จะแก่ยังไง พี่น้องเอ้ย ได้ผลครับ กล้วยผสมครับกล้วยผสม ได้ผลได้ผล นี่ครับพี่น้องกระสือ12 เซนนะครับ นี่ครับ ทับทิมชอบกิน กล้วยนะครับ นี่ครับ ของแท้เลย โอเคนะครับ ครับเพียงอีกรอบนะครับ นี่นะครับ นี่กระสือเรา12 เซนนะครับ ดู จะชอบกินกล้วยอีกไหม นี่แหละครับทับทิมจะเป็นเบาหวานก็คราวนี้แหละ ชอบกินกล้วย ไปแล้ว รอดูเด้อครับ รอดูครับ อุ้ย ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง สงสัยน่าจะ อยากกินของหวานครับผสมกล้วย ลำผสมกล้วย เราดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว อีกตัวแล้วครับ อีกตัวแล้วครับจะได้ไหม ได้แล้ว โอ้โหมีปลานิลติดมาด้วยครับ นี่ครับได้มาอีกตัวแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ มันก็ได้ไป4ตัวแล้ว ไม่รู้ว่า จะ ได้อีกกี่ตัวแต่ตอนนี้ได้มา4ตัวแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง4ตัว เดี๋ยวรอติดตาม คลิปต่อไปนะครับ ฝากช่องอ้ายทองออนทัวร์เลยนะครับ นะครับเก๊เขาก็เอาปลามาทอด
โอ้ย
แล้วก็จะทำสามรส ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะครับทอดแล้วนะครับนี่ครับ ทอดแล้วนะเนี่ยทอดแล้วนะครับนี่
โอ้ สูตรใครสูตรมัน
อาหารเย็นนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สามรสมีคลุกด้วยครับ
เอาคลุกให้แกหน่อย
จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ
ทำสูตรใครสูตรมันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ
นี่ครับ
นี่ทำให้ยายไม่เผ็ดรสไม่จัด โอ้โห
<laughs>
อย่านะจะมามองหน้าแม่คุณทำนะแม่ครัวนะ
นี่ครับทับทิมสามรสนะครับ
กินสามรส
อาหารเย็นนะ
ยายเขาไม่ชอบหวาน
นี่นะครับเสร็จแล้วครับน่ากินครับ มีทำข้างบ่อเลยนะครับ นี่ครับทำข้างบ่อเลย
ถุงใหญ่ให้พี่เขาเลย ไม่ขาดหรอก
สาม
บ้านแกอยู่ไกลไหมพี่น่ะ
อยู่หนองบอนซอย5นะครับอยู่
โอ้
ร่มเย็น
ไม่ขาดหรอก
ลองชั่งดูนะครับมันจะ
ดูกิโล
นะครับ4 กิโลนะครับ
6 โลครึ่งเอ้ย5 โลครึ่งเป๊ะ
5 โลครึ่งนะครับผม
เป๊ะอ้าว
5 โลครึ่ง
เท สวม
เอา โอเคครับ
เทให้แกด้วยพี่เดี๋ยวหนูไป
5 โลครึ่ง
ครับวันนี้ก็ได้มา7ตัวนะครับ7ตัว ก็5โลกว่านะครับ
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting time.